สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Black Desert Online เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีเก็บเลเวลแบบโคตรเร็วเลยครับแบบเลเวลไวๆซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็เก็บมาแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับถามว่าเรารู้ได้ยังไงมันมีวิธีดูยังไงโอเคตัวละครนี้เนี่ยคือตัวละครในเกม Black Desert เนี่ยเวลาเราสร้างขึ้นมาหรือเล่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเราเริ่มเล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว เราเริ่มเล่นมาตอนไหนอะไรยังไงโอเคเดี๋ยวเราลองดูก่อนครับผมว่าทำไมผมถึงเล่น2วันเลเวล59นี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็มีบอกอยู่กด P ขึ้นมาครับผม แล้วเราก็ดูตรงนี้ครับหลังจากเริ่มประจนภัยเห็นไหมครับ2วัน 14 ชั่วโมง 21 นาทีจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งแต่2วันแล้วแหละแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้เล่นครับเพราะเราเพิ่งมาอัดคลิปวันนี้ โอเคถามว่าวิธีที่จะทำให้เก็บเลเวลไวเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เพิ่มมาณตอนนี้แบบใหม่ โอเคอันดับแรกเรามาเริ่มก่อนเลยครับหิน มานี หินมานีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ NPC ที่ซื้อเนี่ยก็จะมีตามโหนดหลายๆที่นะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยผมซื้อที่เมสซาบาซ่า โอเค เราก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับนี่มันก็จะมีอยู่เลยครับผม ผู้ช่วยอันดับหนึ่ง ของมานีนะครับผมแล้วก็กดคุยกับมันแล้วก็กดที่ซื้อครับผม หินมานีเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับผม แบบแรกก็คือแบบ250ตัวแบบที่2ก็คือแบบ500ตัวถ้าถามว่าระหว่าง2แบบนี้อันไหนมันได้ EXP เยอะกว่ากัน ก็บอกได้เลยว่า EXP เยอะกว่ากันเนี่ยก็คืออันนี้ครับ250แต่มันเฉือนกันแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเราอย่าไปนับมันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าคนที่มีช่องเยอะให้ใช้250แต่ถ้าคนที่มีช่องน้อยให้ใช้500จะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราไปมัวเหนียวกับ EXP เนี่ย ถามว่า ช่องเราเนี่ยจะพอเหรอ บางคนเนี่ยไม่ได้เติมช่องก็อาจจะมีช่องน้อยใช่ไหมครับถ้าเป็นช่องน้อยเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราซื้อเม็ดละ100,000เนี่ยดีกว่ามันได้ EXP น้อยกว่าก็จริงแต่มันประหยัดช่องแล้วมันก็ถูกกว่า 10,000 ก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ก็เยอะๆก็ เยอะเหมือนกันนะครับผมถ้าซื้อเยอะๆโอเคแล้วถามว่าหินตัวนี้มันจะทำงานยังไง ไม่ต้องอะไรเลยครับผมแค่เราซื้อ ผมจะยกตัวอย่าง นากาทะเลทรายแล้วกันนะซึ่งที่ผมฟาร์มอยู่โอเคถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ย
Would you like to participate in Marnie's experiment?
หินตัวนี้เนี่ย เวลาเราซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าเวลา quest มันอ่ะสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีส้ม ซึ่งถามว่ามันต้องกดใช้หรืออะไรไหมพี่ไม่ต้องเราแค่ซื้อให้ถูกกับประเภทของ monster นะครับผมโอเค ลองกดดูครับมันจะ มีหลายตัวเห็นไหมครับคา
Marnie the Great.
ตี
Marnie is the best.
ชนเผ่าบาซิมเห็นไหมครับผมนากาทะเลทรายฟอร์กันเห็นไหมครับกลุ่มโจรกาฮาร์ดก็คือมันจะมีอยู่แค่1 2 3 4 5 6 7 7ตัวที่สามารถเก็บ แล้วใช้เจ้าหินมานีนี้ได้ ดังนั้นก็เลือกกันครับว่าจะไปฟาร์มที่ไหนแล้วเราก็เลือกซื้อให้ถูกต้อง ตัวที่เราจะไปฟาร์มเราอยากจะไป นากาแล้วก็ซื้อนากาอยากไปฟอร์กันก็ซื้อฟอร์กันอยากซื้อกาฮาร์ดก็ไปกาฮาร์ดประมาณนี้ครับผม แล้วก็เวลามันทำงานมันจะกลายเป็นสีฟ้าไม่ต้องกดอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่ไปตีมอนตัวนั้น มันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าทันที แล้วเมื่อเรา last shot มันต้องใช้คำว่า last shot ก็คือสมมุติว่าถ้าคุณเก็บเป็นปาร์ตี้แน่นอนสมมติว่าคุณวิ่งเข้าไปตีก่อนก็จริงแต่ว่าอยู่ๆเพื่อนคุณวิ่งมาที่หลังเนี่ยแล้วก็ซัดตุ้มหายหมดเนี่ยก็คือเท่ากับว่าคุณไม่ได้นะครับในการฆ่าดังนั้นต้องบอกให้ถูกต้องว่า last shot ก็คือต้องเป็นคนฆ่า monster ตัวนั้นตัวเลขมันถึงจะขยับจาก0ถึง0/250มันก็จะกลายเป็น1/250แล้วแต่ว่าเราจะฆ่ากี่ตัว ดังนั้นบางคนก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าซื้อหินมานีเนี่ยให้ไปเก็บเป็นปาร์ตี้ เอ้ยถ้าซื้อหินมานีเนี่ย ถ้าเก็บเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันจะครบช้าถ้าไปตีคนเดียวมันจะครบเร็วกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าในการเก็บเป็นปาร์ตี้เนี่ยถ้าคุณไม่วิ่งนำเพื่อนคุณวิ่งตามอย่างเดียวเนี่ยแล้วคุณ skill ไม่แรงพอแน่นอนนะครับหินมานีมันจะเต็มช้า ถูกป่ะมันเช่นเดียวกรณีเดียวกันกับไอ้ทักษะนี่แหละ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนฆ่าไม่ได้เป็นคน last shot มอนตัวนั้น มันก็ไม่เพิ่มหรือมันก็เพิ่มช้าเพิ่มน้อยประมาณนี้แต่ในตัวหินมานีเนี่ยไม่เพิ่มเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนปิดชีพมัน โอเคแล้วถามว่าเนี่ยผมมีทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 19ก้อนก้อนนี้ไม่นับอันนี้ผมซื้อมาให้ดูเป็นแบบ อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ไปตีอันนี้คือตีเสร็จแล้วจะเป็นสีส้มส่วนที่กำลังจะทำอยู่มันจะเป็นสีฟ้า โอเคเดี๋ยวผมจะลองคืนให้ดูว่าหิน19ก้อนเนี่ยผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมมีอยู่ 21.781 ก็ตีไปซะ21ครึ่งแล้วกันนะเอาง่ายๆ 21.781 โอเค
Support the glory of Marnie.
ลองคืนดูนะครับ 19 อันนะครับอันนี้เป็นหิน500ตัวนะครับผม
Marnie is great. Would you like to participate in Marnie's experiment? Marnie is great.
โอเคหมดครับ เห็นไหมครับจาก 21.781 เอาง่ายๆแม่งขึ้นมาจาก 21 เป็น 24 เลยแล้วกัน ถูกป่ะ ก็3เปอร์เกือบ3เปอร์ เราตีเป็นถ้วนๆเลยก็คือ3เปอร์แล้วกันเอาง่ายๆอ่ะ เห็นไหมครับมันก็ได้เยอะนะครับตัวช่วยของหินมานีเนี่ยมันก็ช่วยเราเยอะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้แล้วซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้ตอนแรกที่ผมกลับมาเล่นเนี่ย ไอ้วันแรกอ่ะ2วันแรกอ่ะตอนผมยังไม่เลเวล59ผมยังไม่รู้ว่าภูตดำเนี่ยมันสามารถ เพิ่ม EXP ให้เราได้ด้วย นี่ครับพอเรากดเข้ามา เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราแค่กด L ขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ L พูดผิดครับกดฝอฝาเนี่ยเรียกภูตดำขึ้นมาเห็นไหมครับจะมี2หัวข้อนี้ต่อสู้กับทักษะ ก็คือเอาง่ายๆมันจะเพิ่ม EXP ต่อสู้กับเพิ่ม EXP ทักษะให้เรา โดยการที่เราต้องแลก Energy กับมัน buff ละ 50 เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดู buff ต่อสู้นะ ปึ๊บ ลองแลกทักษะให้ดูด้วยก็ได้ โอเคแลกกัน2อัน เรามาดูเห็นไหมครับ buff เนี่ยครึ่งชั่วโมงครับ2 buff นี้ อันนี้เป็น buff สมุดไม่เกี่ยวกัน ดูครับ รับค่าประสบการณ์ต่อสู้ 20% เพิ่ม 30 นาทีครับ แล้วก็รับค่าประสบการณ์ทักษะบวก 8% 30 นาทีเห็นไหมครับผม วิธีเพิ่มตอนนี้มันก็ทำให้เราเก็บเลเวลเร็วนะครับ เรื่อยเลยบอกเลยว่าหินมานี่แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็มันจะมีที่ตัว Y อีกอันหนึ่งครับ เนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ย มันน่าจะได้ทุกวัน เราก็เลือกเอานะครับ ว่าระหว่าง 200% กับ 100% เนี่ย เวลามันจะต่างกันนะครับ ระหว่าง 200% เนี่ยมันจะได้แค่1ชั่วโมง แต่ถ้า 100% เนี่ยมันจะได้2ชั่วโมง ก็ไปเลือกกันดูครับ หรือต้องการจะเอาเป็นเพิ่มทักษะก็แล้วแต่ รู้สึกว่าอันนี้จะได้ทุกวันนะ ผมก็กดอยู่ทุกวัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ขอบอกไว้นะ ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับที่ผมเก็บเลเวล ถามว่าตอนช่วงแรกเนี่ย1ถึง56 เอา1ถึง50ก่อน ผมไปอยู่ที่ไหน ก็คือตอนแรกๆเนี่ยผมก็เก็บเลเวลตามปกติมาเรื่อยๆผมไปอยู่บึงกบมาก่อน มา ผมมาไล่ให้ เพราะว่าบางคนยังไม่รู้ว่าต้องไปเก็บยังไง นี่ครับ ตอนแรกเราก็ตี quest ตามเรื่อยๆมาเลยครับ พอ quest 10 กว่าๆเนี่ย ผมมาอยู่ที่นี่ครับ เราก็ตีที่นี่ไปเรื่อยเลยครับ ยันเลเวล30ครับ พอ30นะ นี่คือกบนะครับ25ถึง23เนี่ย ผมตีถึง30เพราะว่ามอนมันเยอะ พอ30เสร็จใช่ไหมครับ ผมโยกไปนี่เลยครับ ไปตีที่โจรนะผมก็อยู่ที่โจรจนถึงเลเวล37ซึ่งมอนมันเยอะไม่มีคนแย่ง พออยู่ที่นี่37เสร็จปุ๊บ ผมก็ข้ามมาที่นี่เลยครับผม เคปลัน นี่เหมืองแร่เคปลันครับ ที่นี่ผมอยู่จนเลเวล50นะครับผมอยู่จนเลเวล50พอ50เสร็จปุ๊บใช่ไหม ผมก็จะไปเก็บที่นี่ครับ เมกิแมน ซึ่ง ผมต้องไปเพราะว่าต้องปลด quest เลเวล50เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ปลดมันจะอยู่แค่ 49.9999 ดังนั้นเราต้องมาทำ quest ปลดที่นี่ ผมก็มาเก็บที่นี่จนเลเวล51ผมก็อยู่จน51นะ พอ51เสร็จทีเนี้ย ผมซัดยาวเลยครับผมวิ่งมาฝั่งนี้เลย มาที่นี่ครับ นี่ เหมืองแร่ร้างครับผมจะอยู่เหมืองแร่ร้างจนเลเวล57เลย ตั้งแต่51ถึง57ผมอยู่ที่นี่ ขึ้นเร็วที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือเล่นแบบคนเดียวไม่ต้องมีใครช่วย สายโซโล่เล่นคนเดียว พออยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บ57ปุ๊บ ทีนี้มาที่นี่เลยครับผม นากา ยาวๆครับบอกเลย ยาวๆ จะอยู่จน61ก็ได้ หรือ60ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ โอเคก็จบไปแล้ววิธีการเก็บเลเวล2วันเลเวล59ตามนี้ที่เห็นเลยนะครับผมกด P ขึ้นมานี่ครับ โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยครับผมเดอะเงาะ ชาแนลนะครับผมชอบถูกใจยังไงก็ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย